สวัสดีครับทุกคนครับ มาเจอกันในวันฝนตกอีกแล้วนะครับ โอ้โห กระหน่ำลงมาตั้งแต่ตอนบ่ายที่ทำ Sport Corner จนถึงตอนเย็นตรงนี้นะครับ เชื่อว่าหลายๆพื้นที่น่าจะน้ำท่วมอีกแล้ว เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะครับ สัปดาห์นี้เรามีวันหยุดหนึ่งวัน วันพฤหัสบดีก่อนที่ เอ้ยจริงๆ ราชการหยุดพฤหัสบดีแล้วก็ศุกร์ด้วยใช่ไหมครับ เพราะว่ารัฐบาลให้หยุดแบบจะได้ไปจับจ่ายใช้สอยนะครับ เท่ากับว่า long weekend อีกแล้ว สี่ วันน่าอิจฉาเหลือเกินนะฮะ แต่ว่าผมก็ยังคงมาเข้ารายการเหมือนเดิม แล้วก็มาเจอคุณผู้ชมเหมือนเดิมนะครับ week นี้จะเป็น week ที่สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่ามันใกล้จะได้บทสรุปแทบจะทุกดีลแล้วนะครับ เราผ่านตลาดการซื้อขายนักเตะที่ตื่นเต้นมากๆนะครับในฤดูกาลนี้ เพราะว่าเราอยู่ในยุคที่เอ็มบัปเป้ เออร์ลิงฮาแลนด์จะยังไง แล้วบอกได้เลยนะครับว่าตอนนี้การตามพวกซื้อขายเนี่ยค่อนข้างแม่นมาก ด้วยความที่จริงๆ คุณไม่ต้องไปตามใครใครเยอะเลย คุณตามไซมอนสโตน คุณตามเดวิดออสติน คุณตามเจมส์ตักเกอร์ คุณตามฟาบริโซโรมาโน ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฮาแลนด์สุดท้ายมันก็ไปแมนซิตี้นะครับ จะมีที่พลิกโผอยู่ต่อก็ด้วยเงินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเอ็มบัปเป้อ่ะซาร่ายอมอยู่ต่อ แต่ว่าที่เราคาดการณ์เนี่ยสุดท้ายนี่คือจบหมดเลยนะครับ สัปดาห์นี้ครับสองคนที่จบแน่ๆก็คือคริสเตียโนโรนัลโดกับเฟรงกี้เดยองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตามความคืบหน้ากัน แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้พูดถึงพี่หมูหยองนะครับ แฟนบาซ่าบอกพี่ป๊อปครับเลิกพูดสักทีเรื่องหมูหยองนะฮะอ่ะบอกเขาบอกไม่อยากให้ผมพูดเอ่อบูลลี่นะฮะขออภัยนะแซวเล่นนะครับ เราไปเริ่ม big news วันนี้กันด้วยเรื่องของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ หลังจากที่เนย์มาร์สร้างไวรัลให้กับโลกใบนี้อีกแล้วนะครับ เพราะว่าเขาไปเล่นกับทีมจากญี่ปุ่นนะฮะ จริงๆเล่นมาสามเกมแล้วนะครับเอ่อเมื่อวานนี้เนี่ยไปพุ่งล้มจังหวะลูกจุดโทษ ก่อนได้จุดโทษโดนสะกิด โอ้โห พุ่งล้มสักคนแซวเลยบอก อือหือ แม้เกมอุ่นเครื่องยังเอา ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมจำได้ไหมครับ ตอนที่เขาพุ่งล้มบ่อยๆ แล้วก็มีเหตุการณ์น่าจะเป็นบอลโลกอะที่สะกิดแล้วก็ล้ม อันนั้นเป็นการแบบ เอ่อ เหมือนการเล่นนอกเกม ทุกคนก็เลยเอาไปในโลกใบนี้เลยนะครับ พอเวลาเตะบอลหรือว่าคนเดินไปเดินมาเพื่อนเดินผ่านเราตะโกนเนย์ม่าร์แล้วทุกคนก็ต้องพุ่งล้ม <laughs> เฮ้ย คุณจะเป็นไวรัลแบบนี้จริงเหรอนะฮะก็โดนแซวทั่วโลกไป นอกเหนือจากนั้นครับ เอ่อ มันมีกระแสเปิดเผยออกมาว่าคลิปซ้อมของ เปแอสเช นะครับ ก่อนเกมเนี่ย เลโอเนลเมสซี่กับเซโกรามอสได้งัดกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่คู่นี้เนี่ยเป็นคู่ไม้เบื่อไม้เมากันตั้งแต่สมัยอยู่บาร์ซ่ากับมาดริดนะครับ มันเป็นจังหวะที่เลโอเนลเมสซี่เนี่ยพยายามกระชากหลบแล้วก็โดนรามอสทั้งลังแล้วก็มีเข้าสกัดที่เอ็นร้อยหวาย เมสซี่ลูกนั้นยิงเข้าไปนะฮะ สุดท้ายมีมองหน้ากันแบบเฮ้ยโอ้โหเข้าแรงเหลือเกินเว้ยนะครับในสนามซ้อม รามอสด้วยความเป็นเพื่อนร่วมทีมนะตอนนี้ก็โอบ ตบหัวนะฮะแบบเอ้ยเอาหน้าเอาหน้าคนก็เลยหัวคู่นี้นี่มันไม่เคยเปลี่ยนกันแต่ว่า professional ครับไม่มีอะไรมากนะครับไม่ได้โกรธอะไรเพราะว่าในคลิปก็ไม่ได้มีอะไรแต่ภาพภาพที่เมสซี่มองรามอสและคนถ่ายมันดูน่ากลัวแต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรนะฮะ ไปดูเรื่องนี้ครับค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่ผมว่า แฉกันแบบเดาไม่ไม่ไม่ยากเลยว่าเป็นใครเอดูครับบอร์ดบริหารของอาร์เซนอลครับที่เป็น เตต้าครับออกมาพูดนะครับว่า เหตุผลที่อาร์เซนอลซื้อนักเตะคนหนึ่งที่เป็นสตาร์ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไม่ได้เนี่ยเป็นเพราะว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง
See
เขาบอกอันนี้เป็นการแฉของ The Athletic ซึ่งโอ้โห
Just
สื่อน้ำดีเลยแกบอกว่า
well, but
เอดูนั่งคุยถึงการเสริมทัพที่มันรุนแรงมากของอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้
uh, about
ทำไมถึงไม่ได้
so
ซูเปอร์สตาร์คนนั้นเขาเล่าให้ฟังว่าปกติเวลาถ้าหากเขาจะต้องไปซื้อนักฟุตบอลเนี่ยครับเขาจะบินไปเลยนะครับซึ่งคราวนั้นเขาก็บินไปที่เยอรมนีเขาไปเจอกับนักเตะดอร์ทมุนด์คนนี้แล้ว
us and
คือเขาบอกว่าวิธีการทำงานของเขาเนี่ยนะครับคือนอกเหนือจากการเจอนักเตะแล้วเนี่ยเขาอยากเจอเอเจนต์เจอเอ
just
เจนต์เสร็จแล้วเขาอยาก
so I have to the picture
ไปเจอกับ
because if you take like a year,
ครอบครัวของนักเตะคนนั้นด้วยอ่ะผมพูดชื่อเลยแล้วกัน
so planning.
คนที่เขาพูดถึงเนี่ยผมว่าน่าจะหมายถึงมาโครอยส์แหละเพราะว่ามันมีหลายต่อหลายครั้งที่สื่อบอกว่านักเตะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซูเปอร์สตาร์คนนี้จะย้ายไปอาร์เซนอลไม่รู้กี่ครั้งแล้วแล้วก็มีการบอกเอ้ยมาจากการที่เอ่อหมออาร์เซนอลเนี่ยไปตรวจเจอหรือเปล่าว่ามาโครอยส์เจ็บบ่อยก็เลยแบบสุดท้ายล่มแบบน่าตกใจ แทบจะเซ็นสัญญากันแล้วแต่จริงๆแล้วถ้ามาจากอันนี้ไม่น่าใช่แล้วนะครับไม่น่าใช่อาการบาดเจ็บแล้วนะครับคือเอดูแกบอกว่าทุกครั้งที่แกจะเซ็นเนี่ยแกจะนัดมาเจอพร้อมกันทั้งครอบครัวพ่อแม่มีญาติพี่น้อง มีเอเจนต์มีนักเตะก็มาคุยกันว่าเอ้ยอาร์เซนอลจะเป็นแบบนี้นะยูโอเคไหมวิธีการทำทีมของเราเป็นแบบนี้นะครับแต่เขาบอกว่า นักเตะคนนี้ที่เขาแฉเนี่ย มาถึงก็คือถามว่า อ้าวแล้วสุดท้ายสัญญาอยู่ไหนเนี่ย เอดูบอกอย่าพึ่งเราคุยกันเบื้องต้นเราอธิบายให้ฟังกันว่าแผนการทำทีมอาร์เซนอลเป็นแบบนี้แบบนี้ แล้วเจอรอบสองเนี่ยเอดูก็บอกว่านักเตะคนนี้พูดถึงเรื่องเงินมันนี่มันนี่มันนี่ สุดท้ายเนี่ยเอดูบอกโอเควันรุ่งขึ้นเขาแจ้งกับเอเจนต์ไปเลยว่าเขาขอไม่เซ็นไปโชคดีบูมนะครับก็เป็นการการคาดเดาของผมว่าน่าจะหมายถึงมาโคร้อยตามที่ข่าวไอ้เมื่อ ก่อนหน้านี้ที่มันแรงๆออกมาอันนี้เป็นการแฉที่ค่อนข้าง น่าสนใจทีเดียวนะครับนอกเหนือจากนั้นครับข่าวเรื่องปอป็อกบาครับอันนี้ฮามากเออเราไม่ควรจะไปฮาคนบาดเจ็บนี้ฮะ มีอาการบาดเจ็บนะครับโอ้จริงๆมีภาพซ้อมกับเอ่อบราโฮวิชภาพซ้อมกับนักเตะยูเว่เต็มเลยนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยยูเว่ยืนยันแล้วนะครับว่าป็อกบาจะไม่บินไปที่สหรัฐอเมริกานะครับเพราะว่าบาดเจ็บที่หมอนรองกระดูกเข่าน่าจะเป็นอีกข้างที่เคยผ่าจากแมนยูมาแล้วนะครับก็เลยต้องพักอย่างน้อยสามวีคแต่ถ้าอาการไม่ดีขึ้นต้องผ่าเนี่ยพักสามเดือนครับ <laughs> บ๊ายบายยูเวนตุสนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันจริงๆมีเรื่องเอ่อ อาหารของนักฟุตบอลชอบกินอะไรก่อน match day เนี่ยวันไว้ผมค่อยมาทำเป็นเป็นคลิปเลยแล้วกันเพราะว่าน่าสนใจมากอยากรู้ไหมนักฟุตบอลกินอะไรเนี่ย ตั้งแต่ก่อนเริ่มแข่งวันซ้อมเดี๋ยวเรามาทำคลิปแยกแล้วกันนะครับอ่ะ Big News ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าไปคุยกันเลยครับมีเรื่องของเชลซีติโมแวร์เนอร์นะครับเรื่องของรอยคีนเขาวิจารณ์ใครอีกแล้วรวมถึงพี่คนนี้ครับคริสเตียโนโรนัลโดตามที่เราได้ทราบตลอดทั้งวันว่าโรนัลโดนะครับ หา flight เจอแล้วในการบินกลับมาที่เมืองแมนเชสเตอร์ตอนนี้เขาอยู่ที่แมนยูแล้วนะครับจะมีการพูดคุยกับบอร์ดบริหาร นะครับเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญมากๆแล้วแนวโน้ม มีโอกาสจะเป็นอย่างไรก่อนที่เขาจะแถลงไปติดตามได้ทั้งหมดในคลิปวันนี้ครับ สถานการณ์ตอนนี้นะครับของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยโอ้โหที่ญี่ปุ่นนี่หนักหน่วงมากเลยนะครับตอนแรกผมก็งงว่าเอ๊ะทำไมเลโอเนลเมสซี่ ไปไหนเนี่ยต้องใส่หน้ากากตลอดเวลาโหญี่ปุ่นนี่นะจากแสนห้าต่อวันนะครับมันขึ้นมาเป็น สองแสน แล้วนะครับคือโหดร้ายมากเลยนะครับส่วนประเทศไทยเนี่ยถ้าตัวเลขทั้งสัปดาห์เนี่ยเอผล เอ ที เค มาออกมาแล้วนะครับ สองแสน กว่าเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับเฉลี่ยติดวันนึงก็ สองหมื่น กว่าคนฮะเพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่โคตรอันตรายเลยนะครับผมเนี่ยก็ให้ภรรยาตรวจตลอดเพราะตอนนี้ พี พี ที วี เนี่ยผมใส่หน้ากากตลอดแต่ว่าไทยรัฐทีวีเนี่ยยังถอดหน้ากากอยู่ผมก็ให้ภรรยาผมคุณขวัญเนี่ยคอยเช็คอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้ เอ ที เค นะครับต้องตอนนี้มันเหมือนกับไงยาสามัญประจำบ้านเนอะมันเหมือนกับพาราเซตามอลอ่ะมันเหมือนกับยาไอ้พวก แก้ปวดท้องอ่ะที่เราต้องมีติดเอาไว้ที่บ้านนะครับเพราะว่าถ้าหากใครเสี่ยงจะได้แยงคอได้เลยแยงจมูกได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นครับ เอ ที เค ที่นี่ถูกผมเอาแผนที่มาให้คุณผู้ชมแล้วผมเอาคลังมาให้คุณผู้ชมแล้วเพราะฉะนั้นไปสั่งที่นี่ได้เลยไม่ต้องไลน์หาผมนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับไลน์ไปหาได้เลยที่ แอท ไอ พี โอ แปด ตรงนี้หรือว่าโทรหาคุณเบล หรือคุณกวางคุณกวางธนกิจตอนนี้น่าจะยุ่ง <laughs> น่าจะยุ่งกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าโทรหาคุณเบลดีกว่านะครับไปได้เลยนะครับ เอ ที เค บริษัทนี้ถูกมากล่าสุดพี่ผมฝากสั่งห้ากล่อง นะครับเอ่อสั่งสีม่วงสีม่วงคือมันจะบรรจุเอาไว้เลย นะฮะเอาส่งมาแล้วก็ไปเช็คในคุณลองเช็คเลยพวกนี้เขาราคามันโกหกกันไม่ได้หันมาบอกผมเลยโหป๊อป เอ ที เค ของ Interpremium ถูกจริงว่ะเพราะว่าเช็คใน ในเว็บของ Hip Biotech เองเลยนะฮะลองไปเช็คดูได้มันโซเอาหมดแล้วมันหมดแล้วนะฮะต้องโรงงานเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นครับสินค้าตรงนี้ครับเป็น ทู in วัน เช็คได้ทั้งจมูกแล้วก็น้ำลายแหย่คอด้วยก็ได้นะครับเพียงแค่สามสิบเก้าบาทเท่านั้นหมดเขตสิ้นเดือนนี้ไลน์ไปได้เลยที่ แอท ไอ พี โอ แปด ครับ เมื่อวานนี้ครับได้ให้คุณผู้ชมได้ประมูลสินค้าสุด Exclusive นะครับเป็นธง Match Day ของ Manchester United พร้อมลายเซ็นของ Michael Carrick เราก็มีแฟนพันธุ์แท้ปีศาจแดงครับประมูลไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับคนคนนั้นคือพี่จรุงวิทย์ณเชียงใหม่ครับสุดยอดมากๆครับ die hard fan ของปีศาจแดงนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงเลยนะครับถ้าหากซื้อสินค้าระดับนี้เนี่ย เอ่อจริงๆ เอ เอ็ม เอส นี่ก็ส่งไปก็แทบจะหายากมาก มันหายยากอยู่นะ มันมีเลขพัสดุแต่ว่าไม่มีปัญหาครับ ถ้าสินค้าระดับนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์ไป แล้วเรานัดเจอกันได้เลยนะครับ เผื่อจะได้สนทนาพูดคุยเกี่ยวกับทีมรักของเรานะครับ ขอบคุณพี่จรุงวิทย์นักเชียงใหม่ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอ่ะวันนี้ของสะสมลงมา คนบอกโอ้แพงมากเลย ก็เอามาให้หลากหลายตามตามกลุ่มไง บางคนเป็นเจ้าของ business ไลน์หาผมบอกคุณป๊อปอยากได้สินค้าอะไรที่ผมไม่ต้องพิมพ์เป็นอังกฤษอะทำได้ไหมอ่ะได้ก็ผมก็เอามาให้ แต่วันนี้ครับเป็นเสื้อ Manchester United Official Merchandise จากทางสโมสรนะฮะ ราคาจับจองอย่างง่ายดายครับ ไซส์ M ตัวนี้สีแดงครับ หกร้อยเก้าสิบ บาท ใครอยากเป็นเจ้าของรีบจองก่อนเลย ป๊อป วีระพลตรงนี้หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ในขณะที่มีหลายคนคุณเบียร์ เบียร์อะไรวะวัชระบอกผมเป็นแฟนคลับช่องพี่เลย แต่ผมเจ็บปวดทุกครั้ง เพราะว่าผมเป็นแฟนอาร์เซนอลผมอยาก ซื้อสินค้าพี่นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนทีมอื่นครับ วันนี้มีเสื้อ Adidas ครับ เสื้อ Adidas ตัวนี้ได้มาในราคา เก้าร้อย บาทนะครับ ผมไม่ขายนะฮะ ผมขายในราคา แปดร้อย บาทถูกกว่าที่ห้าง หนึ่งร้อย บาท ถ้าหากใครอยากได้ไซส์ M เหมือนกันนะครับ ถามว่าทำไมเสื้อ Adidas แพงกว่าเสื้อ Man United เพราะว่าอันนี้คือมันเป็น Adidas เป็น Nike ไงครับ แต่ถ้าเสื้อ Man United Official Merchandise เนี่ย ก็คือซื้อสิทธิ์มาแล้วก็มาแปะโลโก้นะครับ อันนี้คือถูกต้องตามหลักของเอ่อ licensee นะครับ อ่ะ เสื้อ Adidas นะครับ เก้าร้อย ไม่ขาย ขายที่ แปดร้อย บาท ใครสนใจไลน์มา เหมือนกันนะครับ ในขณะที่ผ้าพันคอครับ น่าจะเป็น สอง คลิปสุดท้ายแล้วแหละ น่าจะปิดจ็อบเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าบรูโน่ เฟร์นันเดสครับ ใครที่ <laughs> ตอนหลังคนมาดูคลิปทีหลังเนี่ยชอบมาจับจองบอกว่า พี่ป๊อปครับ เอ่อ ไอ ผ้าพันคอของโรนัลโด้หมดหรือยัง ดี เค อาร์ หมดหรือยัง บางคนบอกมาถามผ้าพันคอโรม่าถ้าดูคลิปย้อนหลังนานๆก็อาจจะหมดแล้วก็ได้นะฮะ ผ้าพันคอของบรูโน่ครับ เหลือ สามผืนสุดท้ายนะครับ น่าจะวันนี้ก็หมดแล้วแหละ สามผืนสุดท้ายไลน์หามาได้เลยนะครับ แล้วก็ จาดอนซานโช นะครับ ซานโชฟอร์มกำลังยอดเยี่ยม มีคนบอกว่าให้เบอร์เจ็ดซานโชไปเลยได้ไหมนะครับซานโชครับ อันนี้ไม่ได้มีเบอร์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องกังวลหากว่าเปลี่ยนจากเบอร์ยี่สิบห้าเป็นเบอร์เจ็ดซานโชเหลือ ห้าผืนสุดท้ายนะครับ ใครอยากได้นะครับไลน์ไปได้เลย ป๊อป วีระพลแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย ขอบคุณมากครับ วันนี้เรายังคงเริ่มเรื่องกันด้วยแคมป์ของ Stamford Bridge นะฮะ เพราะว่ายังคงเข้มข้นกันเลยครับสำหรับเชลซีนะครับ ล่าสุดเนี่ยตีโมแวร์เนอร์กลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ถ้าหากเราไปสืบดูกันจริงๆแล้วตอนเชลซีจะเอามาไทส์เดลิก กับทางยูเวนตุสเนี่ย ก่อนที่เดลิกจะย้ายไปบาเยิร์นนะ เขาให้ตีโมแวร์เนอร์เป็นหนึ่งในข้อ เสนอด้วยนะครับ ก็คือ offer ให้ให้ตีโมเนี่ยย้ายไปอยู่ที่ ยูเว่เพราะว่า เอ่อทางฝั่งของม้าลายเนี่ยต้องการศูนย์หน้าใช่ไหมครับตอนนี้ก็คือแบบพยายามจะล่ากองหน้าเต็มไปหมดเลยอยากได้บ๊อบบี้ฟิบิโน่ด้วยล่าสุด สิบเก้าจุดห้า ล้านปอนด์ <coughs> เห็นทางลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานอยู่นะครับอ่ะกลับมาที่ตีโมตีโมเนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ย เหมือนกับว่า แอร์เบไลป์ซิกนะฮะทีมเก่าของเขาเนี่ยที่ผมเองก็ไปเยือนมาแล้วนะครับ ต้องการดึงแวร์เนอร์กลับไปที่ประเทศเยอรมนีครับเหตุผลเพราะว่าณตอนนี้แม้ว่าเขาจะยิงไป ยี่สิบสาม ประตูนะฮะจากการลงเล่นเกือบร้อยเกมนะครับแปดสิบเก้า เกมยิง ยี่สิบสาม ลูกใน ในฐานะกองหน้าก็ถือว่าน้อยไปหน่อย นะครับเขาเองคิดถึงฟุตบอลโลกครับเหตุผลเพราะว่าฤดูกาลที่ผ่านมาไม่ได้รับการการันตีการเป็นตัวจริงเลยแม้ว่าจะเปลี่ยนจาก แลมพาร์ดมาเป็นทูเคิลแล้วก็ตามอุตส่าห์เอาคนพูดภาษาเยอรมันได้แล้ว แล้วก็ให้ทางฝั่งของ ไคฮาแวร์ตเป็นตัวประสานของเขาไปไปมาฮาแวร์ตกลายเป็นหน้าเป้า ไม่นับลูกากู นะฮะ ทีนี้นะค่าเหนื่อยเขาแพงมากค่าเหนื่อยเขาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นสองพัน ปอนด์ต่อ week นะครับตอนนี้เนี่ยเชลซีก็กำลัง คิดอยู่ว่า เขาจะได้นักเตะคนไหนมาเพิ่มหรือเปล่าอย่างชูคุนเด้น่าจะหมดสิทธิ์ไปแล้วเสร็จบาร์เซโลนาแน่นอนนะครับแต่ผมก็มีความเชื่อว่าถ้าหากไม่ได้ใครมาเสริมจริงๆแล้วเชลซีไม่น่าจะปล่อยติโมแวร์เนอร์นะครับแม้ว่าเขาจะอยากย้ายซึ่งตรงนี้ครับทูเคิลเองก็ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ผมเคยนำเสนอไปว่า เชื่อว่าตีโมน่าจะ
The, the
happy ดีนะครับ วันนี้เขาก็ให้สัมภาษณ์ค่อนข้างแรงขึ้นว่า
speed, acceleration.
ผมแปลกใจที่เด็ก
Second half, where we like
รุ่นใหม่เนี่ยไม่ค่อยมีความเหมือนกับเอ่อ satisfy คือพอใจในสถานการณ์ของตัวเองถ้าเป็นผมในสมัยตอนที่ผมเป็นเด็กอันนี้ทูเคิลพูดนะฮะผมคงเป็นเด็กที่มีความสุขที่สุดในโลกเลยเพราะผมมีสัญญาอยู่กับสโมสรอย่างเชลซีผมก็ไม่เข้าใจว่าหลายๆคนจะจะอยากย้ายไปทำไมนะฮะแต่เขาก็คือ เอ่อพูดกันถึงฟุตบอลโลกนั่นแหละว่าเออการันตีได้ไหมในการเป็นตัวจริงแบบเนี้ยซึ่งข้างหน้าเชลซีมันก็เต็มไปหมดเลยนะครับมันยังขายใครไม่ได้นะทั้งพูลิซิชทั้งซีเยกใช่ไหมฮะทีนี้มาดูครับ เอ่อห้าหกรายชื่อนะครับที่สื่อมวลชนเอา ค่าเหนื่อยมาแบ ว่าไม่ได้ลงสนามแต่ว่าค่าเหนื่อยเยอะไม่ได้ต่างอะไรจาก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยผมชอบคอมเมนต์หนึ่งมากๆเมื่อวานนี้มีคนคอมเมนต์ว่า จากที่ดูเชลซีมาเนี่ย มีความปัญหาชุลมุนวุ่นวายไม่ได้ต่างจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเลยตั้งแต่เปลี่ยนบอร์ดบริหารมาเป็นเจ้าของใหม่ใช่ไหมครับซื้อนักเตะเข้ามาคนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อแบบนี้นะครับคุณไปดูคนแรกนะครับมิชิบาชวยยี่นะครับแบทแมนคนที่ โค้ชโย่งวรวุฒิมาคะตอนมาคอมเมนต์ พี พี ที วี แซวว่าไอ้ป๊บ มิชิบาชัวยี่มันเป็นกองหน้าภาษาอะไรวะ เช็คล้ำหน้ายังไม่เป็นเลยนี่คือคำพูดโค้ชโย่งแกแซวนะครับโค้ชโย่งจะฟ้องผมไหมเนี่ย <laughs> นะครับเออมิชี่เนี่ยโอ้โหคือ เอ่อค่าเหนื่อย หกหมื่นเก้าพัน ต่อ week นะฮะเยอะมากคือเขารวมๆมาแล้วเนี่ย มันมีนักเตะที่แบบโหอยู่ในคลังเนี่ยเยอะนะฮะคนแรกมิชิบาชัวยี่คนที่สองครับเคนเนดีค่าเหนื่อย สองหมื่นห้าพัน คนที่สามมารองซาค่าเหนื่อยแสนสองไอ้นี่เป็นตัวสำรองของอันโตนิโอรูดิเกอร์ค่าเหนื่อยแสนสองเลยนะครับ มาที่รอสบาร์คลีย์นี่เป็น wonderkid ของเอเวอร์ตัน ตอนที่เล่นใหม่ๆเนี่ยโอ้คนบอกว่านี่คือพอแกสคอยผสมสตีเวนเจอราร์ดแต่ย้ายมาแล้วไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่กับเชลซีค่าเหนื่อย เก้าหมื่นหกพัน แต่ว่าเอ๊ะตอนที่เล่นอเมริกาก็เล่นดีนะ ลงเป็นตัวต่ำนะครับตอนนี้บาร์คลีย์นะครับมีวิลล่าของเจอราร์ดสนใจแล้วก็เอเวอร์ตันทีมเก่าก็สนใจจะดึงกลับไปนะครับนอกเหนือจากนั้นครับเกปาอาริซาบาลาก้าโกของ สิงห์บลูเนี่ยที่ตอนที่เป็นสำรองของเอ่อเมนดี้แสนห้าแสนห้ากว่าๆ นะครับคือรวมๆกันแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเชลซีมี ตังที่ต้องจ่ายในแต่ละ week เนี่ยประมาณ เจ็ดแสน ปอนด์ต่อ week และก็ถ้ารวมค่าตัวนะครับประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบล้านปอนด์ที่เชลซีควรจะต้องหั่นออกไปโอ้โหอันนี้ถือว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีนะครับสำหรับทางฝั่งของสิงห์บลูผมเข้าใจอารมณ์นี้เลยอะที่แบบมาซียาวปล่อยไปเซบีย่ามันก็ไม่เอาปล่อยเจสซี่ลินการ์ดไปยี่สิบห้าล้านก็โดนต่อจะขายฟิลโจนก็ไม่มีใครเอาอะไรแบบนี้เอาฟิลโจนนี่อันนี้ปฏิเสธตอนหลัง นะฮะมันมีทีมอยากจะซื้อเขาอยู่ แต่สถานการณ์ของโทมัสทูเคิลเนี่ยนะครับก็ได้รับการการันตีจากรอยคีนครับรอยคีนเนี่ยปกติแกด่าพ่อล่อแม่มาโดยตลอดนะครับเป็นครั้ง ที่ไม่บ่อยเท่าไหร่ที่เขาออกมาปกป้องทูเคิลนะครับเขาบอกว่า เอ่อนักข่าวถามถึง อนาคตของโทมัสทูเคิลที่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเต็มไปหมดเลยทั้งบอร์ดบริหารทั้งอะไรรอยคีนบอกเฮ้ยโค้ชคนนี้คือโค้ชที่ใช่มากเลยนะคนที่เก่งมาก ทูเคิลมีประสบการณ์และสามารถที่จะดึงดูดนักเตะให้เข้ามาอยู่ทีมได้อย่างง่ายดายเพราะเขาเป็นโค้ชที่แบบมีประสบการณ์และสามารถดีลกับนักเตะได้ดีมากๆผมบอกเลยว่าเขาจะประสบความสำเร็จแน่นอนถ้าแบบไปถึงคริสต์มาสแล้วสุดท้ายเขาโดนไล่ออกจากเชลซีจริงๆโอ้ผมคงแบบประสาทแน่ๆเลยผมว่าเป็นไปไม่ได้ที่ทางฝั่งของ
In the dressing room.
โทมัสทูเคิลจะมีปัญหากับเชลซีนะครับอ่ะนี่คือเรื่องราวของสิงห์บลู
Most important.
นะครับทีนี้ไปดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างครับอ่ะแน่นอนเรื่องที่ฮอตฮิตมากที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดที่เราตามติดกันมาทุกวัน ใกล้จะได้คำตอบแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้นะฮะ The Athletic นะครับเป็นคนแรกที่รายงานเลยเดวิดออนสตีนนะครับบอกว่าเห็น เจ็ตของโรนัลโดมา landing ที่แมนเชสเตอร์แล้วหลังจากนั้นก็มีทั้งเมโทรทั้ง Daily Mail ทั้งมิลเลอร์เทเลกราฟรายงานพร้อมกันว่าโรนัลโดกลับมาที่เมืองแมนเชสเตอร์เรียบร้อยแล้วเป้าหมายเพื่อที่จะมาเคลียร์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตั้งแต่บอร์ดบริหารนะครับก็น่าจะเป็นการเจอกับเอริกเทนฮากครั้งแรกด้วยคงพูดคุยกันว่าสุดท้ายแล้วจะเดินหน้าต่อหรือว่าจะ ยกเลิกสัญญากันยังไงนะครับต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าสัญญาของ ซี อาร์ เซเว่น จริงๆแล้วเนี่ยมันคือสองบวกหนึ่ง นะครับก็คือใช้ไปหนึ่งปีจริงๆยังเหลืออีกหนึ่งปีและต่อได้อีกหนึ่งปีแต่ไอ้บวกหนึ่งเนี่ย option เนี่ยมันไม่ไม่ได้อยู่ในสัญญาขนาดนั้นนะครับมันสามารถที่จะไม่ต่อได้ต่อไม่ต่ออยู่ที่ข้อตกลงของสองฝ่ายแต่อีกหนึ่งปีเนี่ยแน่นอนตามกฎหมายก็คือถ้าหากแมนยูไม่ขายเนี่ยโรนัลโด้ก็ไม่มีสิทธิ์ไปคล้ายๆกับประเด็นเรื่องเลวานแต่ว่าสุดท้ายยื้อกันมายื้อมาบาเยิร์นมิวนิกก็ต้องปล่อยเลวานดอฟสกี้ใช่ไหมครับกรณีเดียวกับคริสเตียโนโรนัลโด้นะฮะวันนี้ก็คงมาคุยกับบอร์ดบริหารซึ่งตามที่ผมไปสืบทราบมาก็คือคงเจอกันหมดทั้งเมอร์เทอร์ ทั้งอาร์โน นะครับเฟรชเชอร์ แล้วก็เอริกเทนฮากคงไม่ได้เจอคนเดียวคือโจเอลเกลเซอร์เจ้าของนะครับเพื่อที่จะมาหาบทสรุปว่าโรนัลโด้จะยังไงต่อ ตอนนี้ก็คือกระแสข่าวมันก็เต็มไปหมดเพราะว่าต้องอย่าลืมว่า เขาก็ให้เวลาคอเก้เมนเดสในการไปหาทีมใหม่ผมยังคงแยกว่าต้องย้ำว่าต้องแยกออกจากกันวันที่เขาประกาศขอว่าถ้าแมนยูมีคนยื่นมาก็ขอให้รับข้อเสนอไว้กับวันที่ Family Issue คนละแบบนะแม้ว่าคนจะบอกว่าโอ้โหจอร์จิน่าโรดริเกสใน ไอ จี เนี่ยคือกระหน่ำเลยตอนที่เขาอยู่กับมาดริดนะครับตอนนี้ยังไม่มีภาพนะครับว่าเขามาพร้อมกับครอบครัวหรือเปล่าแต่ว่าเขาไม่บินเดี่ยวแน่ๆอยู่แล้วก็คงมาแหละผมเดาว่าแบบนั้นนะครับทีเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเชลซีบาเยิร์นมิวนิก เรอัลมาดริดนะครับเชลซีบาเยิร์นได้บอกโอ้ไม่ใช่ philosophy อายุเยอะไปเรอัลมาดริดบอกพอแล้วตอนนี้ก็คืออาซากำลังเร่งความฟิตอยู่ รีดไขมันอยู่น่าจะ work เปเช่โอ้ยากเลยมีเอ็มบัปเป้มีเลโอเนลเมสซี่นะครับแอตเลติโกมาดริดก็คือเมื่อวานนำนำเสนอไปก็คือมีแฮชแท็กเลยไม่เอา ซี อาร์ เซเว่น ล่าสุดทีมที่ปฏิเสธ เข้ามาเมื่อตอนหัวค่ำนี้ก็คือ Sporting Lisbon ครับ บอกไม่เอาโรนัลโด้เหมือนกันความหมายคือโรนัลโด้ไปไหนไม่ได้เลยครับณตอนนี้ก็ต้องกลับมาที่แมนเชสเตอร์แต่ไม่แน่ก็ไม่มีสโมสรเล่นจะไปเล็กกว่านี้ก็ไม่ work ค่าเหนื่อยก็แพงไม่มีใครเอาถูกไหมครับทีเนี้ยก็ต้องมานั่งพูดกัน ตอนนี้ก็อย่างที่ผมเรียนว่าแมนยูถือไพ่เหนือกว่าค่อนข้างพอสมควรหลังจากที่ ซี อาร์ เซเว่น เอ่อมีพฤติกรรมแบบนี้แม้ว่าคนจะบอก Family Issue ผมให้แค่สามวีสามวีเนี่ยผมว่ามันเยอะมากแล้วทีเนี้ยที่ ต้องมาติดตามมันต่อภายในวันสองวันนี้คืออะไรไหมครับคำแถลงครับ คำแถลงเนี่ยจริงๆมันสามารถพลิกได้หมด พลิกสถานการณ์จากลบเป็นบวกได้เลยเอาตรงอย่าง ดี เค อาร์ เนี่ยผมเคยแบบเลิกชอบไปแล้ว วันที่จะไปเรอัลมาดริด สุดท้ายฝุ่นตลบมาสุดท้ายแมนยูยื้อยังไงไม่ขายจำได้ไหมไอ้ที่ แฟกซ์ส่งไม่ได้อะ แฟกซ์ในตำนานส่งไม่ออกสัญญาส่งไม่ประวัติของ ดี เค อาร์ ส่งไปไม่ได้เอ็ดวูดเวิร์ดวันนั้นยื้อกับฟลอเรนติโนเปเรสจนสุดท้ายเลยตลาดการซื้อขายเลยเวลา เรอัลมาดริดก็ซื้อ ดี เค อาร์ ไม่สำเร็จจนอยู่ กับแมนยูจนถึงทุกวันนี้ ดี เค อาร์ ก็มีคำพูดมากมายที่แบบเออผมยังคงอยู่กับแมนยูแต่ ระดับโรนัลโด้ถ้าวันนี้มาตั้งโต๊ะแถลงบอกเออครอบครัวมีปัญหาเออผม อยากขอความชัดเจนจากบอร์ดบริหารแล้วไม่ได้ ambition ที่ชัดเจน ผมต้องการที่จะอยู่กับทีมที่ประสบความสำเร็จ แต่วันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขยับใช้ได้แล้ว ไม่ว่าจากการได้คริสเตียนเอริกเซนมาก็ตาม การได้ทาเรลมาราเซียมา แม้ว่ากำลังจะไปยื่นซื้อคนนู้นคนนี้มา แล้วก็โอ้โหยังทิ้งน้องๆไปไม่ได้ ยังมีซานโชมีแรดฟอร์ด ดาโลก็น้องรัก บรูโน่ก็ยังเป็นที่พึ่งของผม มันเต็มไปหมดครับ สามารถที่จะพลิกลิ้นได้เพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็น press kit หรือว่า press release การแถลงข่าวโรนัลโด้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนั่นเองนะครับ อ่ะ ก็ต้องดูว่าโรนัลโด้จะยอมมาเป็นตัวสำรองหรือเปล่า เพราะว่า ล่าสุดครับ เอริกเทนฮากนี่ก็ค่อนข้างโหดทีเดียวนะครับ มีการรายงานกันออกเปิดเผยออกมานะครับ The Athletic อีกเจ้าเก่าครับ ซึ่งพอเปิดเผยเนี่ยเป็นการแฉที่แบบ Athletic เวลาแฉมันแฉแบบ tier เนี่ย มันแฉแบบระดับ Mercedes-Benz แต่ว่า The Sun มันก็แฉแบบมั่วๆ Athletic บอกเลยครับว่านักเตะปีศาจแดงหนึ่งคนครับโดนดีเขาแล้วนะครับ ก็คือโดนเชือดไก่ให้ลิงดู เพราะว่ามารายงานตัวซ้อมสายสองครั้งติดในการไปเล่นที่ออสเตรเลีย ออสเตรเลียในแมนยูเตะสามเกมนะครับ ก็คือเจอเมลเบิร์นวิกทรี เจอพาเลซ แล้วก็เจอวิลล่าที่เพิร์ธ นะครับ อันเนี้ยผมไม่สืบทราบมา ตอนแรกวันนี้พูดในสปอร์ตก็ยังไม่มั่นใจว่า คือเพิ่งโดนเพิ่งโดน drop ก่อนเจอแอตมาดริด หรือว่าโดน drop ไปแล้วในเกมเจอวิลล่า ไปสืบมาแล้วคือโดน drop ไปแล้วในเกมเจอวิลล่าครับ มาซ้อมสายสองครั้งซึ่งไม่มีการเปิดเผยชื่อนะครับ คนก็ไปขุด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  ตอนแรกผมก็คิดว่า เอ๊ะเป็นอิลันกาหรือเปล่า พอไปดูชื่อมันก็ได้ลงสนามเป็นสำรองสองครั้งในสองเกมที่ผ่านมา แต่มีคนหนึ่งที่หายไปเลยในเกมล่าสุดก็คือสกอตแม็กโทมิเน่ก็ต้องลองไปดูว่าอันนี้เป็นชาวเน็ตขุดกันเองว่าแม็กโทมิเน่หรือเปล่าหายไปไหนไม่ได้เป็นทั้งกระทั่งตัวสำรองอะไรเงี้ยถ้าออกมาบอกว่าเจ็บก็จบนะครับ เราก็ ยังไม่รู้ว่าคือใครก็อย่าไปรู้มันเลยแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่ารู้ว่าเทนฮากค่อนข้างโหดทีเดียวในการที่ไม่สน เพราะฉะนั้นโรนัลโดในการพูดคุยครั้งแรกของเทนฮากก็ต้องดูท่าทีกันนะครับว่าใครจะเหนือกว่ากัน ใครจะคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มากกว่ากันนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้นะฮะการแถลงข่าวในวันสองวันนี้สำคัญสุดๆจริงๆนะครับช่วงสุดท้ายคุณผู้ชมครับอย่าลืมไปซื้อ เอ ที เค เอาไว้นะครับต้องตรวจเยอะๆเลยนะครับอาทิตย์หนึ่งเนี่ย มัน สองแสน กว่าเพราะฉะนั้นเราบวกลบคูณหารวันหนึ่งมันก็ระดับ สองหมื่นห้าพัน เหมือนกันนะครับที่คนตรวจ เอ ที เค แล้วมันติดโควิดนะครับแล้วบอกเลยสายพันธุ์นี้นะฮะไม่มีชิวนะครับคือไม่มีมาแบบว่าอ๋อ เอ่อมีน้ำมูกนิดหน่อยไข้กินทุกคน นะครับไข้รับประทานทุกคนนะไอ บี เอ ไฟว์ เนี่ย เพราะฉะนั้นเจ็บคอทรมานเหมือนกันอย่าเป็นดีที่สุดเช็คบ่อยๆหรือว่าถ้าเป็นก็อย่าไปแพร่แพร่ต่อไม่ว่าจะเป็น แพร่ให้ลูกแพร่ให้ เมียให้คนแก่นี่ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นตรวจ เอ ที เค อาทิตย์ละสองครั้งเป็นอย่างน้อยนะครับอ่ะเอา เอ ที เค ของถูกมาให้เอาคลังสมบัติมาให้แล้วเอาแผนที่มาให้แล้วก็ไลน์ไปหาเขาได้เลยที่ ไลน์ แอท ไอ พี โอ แปด หรือว่าโทรเบอร์นี้นะครับคนเฒ่าคนแก่บางคนบอกฉันไม่ได้ไลน์ไลน์ยังไง add ไลน์ไม่เป็นสแกน คิว อาร์ Code ยังไงก็โทรเบอร์นี้ก็ได้ครับโทรไปบอกอ่าสั่งมาจากคุณป๊อปวีระพลนะครับเขาก็จะให้ราคาพิเศษเองนะครับอ่ะส่วนเสื้อครับเมื่อกี้ที่ชูไปแล้วนะครับก็เอามาให้ดูอีกทีหนึ่งเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับ Merchandise Official จากสโมสรไซส์ M ครับใครอยากได้นะครับหกร้อยเก้าสิบบาท นะครับได้มาถูกทีเดียวนะครับส่วน Adidas จริงๆตามป้ายมันเก้าร้อย นะครับแต่ว่าก็ลดราคาให้นะครับ Adidas ตัวนี้นะฮะนี่ เหลือแปดร้อยบาทแปดร้อยบาทฮะใครสนใจก็ไลน์มาหาผ้าพันคอ จารอนซานโช สุดท้ายแล้วนะครับซานโช ห้าผืนสุดท้ายในขณะที่บรูโน่วันนี้ปิดจ็อบแน่นอนบรูโน่วันนี้ปิดจ็อบแล้วเขาไม่มีแล้วนะครับสามผืนสุดท้ายครับบรูโน่แฟร์นันเดสรองกัปตันของเรา เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันยังไม่ต้องมาจองนะครับเพราะว่ามันยังไม่มาแล้วผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเลยว่ามันจะมาวันไหนวันนี้รอมานานแล้วเหมือนกัน ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกอย่างไลน์หาผม ป๊อป วีระพลหรือว่าสแกนคิวตรงนี้ได้เลย บ๊ายบายขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวเอาของ Exclusive มาให้ร่วมกันเป็นเจ้าเข้าเจ้าของผมพยายามจะแบ่งแบ่งปันบ้านผมเต็มเลย ขอบคุณมากครับ